ก็ตามเคยนะคะ เรามาอ่านหนังสือกัน สำหรับ ข่าวการจะเปิดสอบในรอบนี้ ทุกอย่างก็กำลังเตรียมการ ทางกรมเขาก็ เร่งดำเนินการอยู่ เพราะทุกอย่างมันต้องมีการเตรียมการต้องมีขั้นตอน ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการจะเลือก วิทยาลัยไหนเป็นคนจัดการหรือดำเนินการสอบให้ แล้วจะได้กำหนดการวันสอบ ก็น่าจะไม่เกิน กลางเดือนธันวาเนี้ย อาจจะประกาศรับสมัครหรือว่ารู้แน่ชัดแล้วว่าจะรับสมัครวันไหน ประมาณกลางเดือนธันวาเราก็น่าจะรู้เรื่องรู้ข่าวที่ชัดเจนแล้ว แต่ณตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือตัวเรา ต้องพร้อม ตัวเราต้องพร้อมก่อน อ่านหนังสือ การอ่านหนังสือเนี่ยจะบอกว่าวันละเล็กวันละน้อย แล้ว ไม่อยากอ่าน มีเวลาน้อยไม่อยากอ่าน อยากจะตั้งใจอ่านให้มันเต็มที่เลย อย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้น ตอนนี้มีเวลาเล็กเวลาน้อยก็อ่านไปก่อน อย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าเรา เคยตื่นตีห้าเราก็ตื่นมาสัก ตีสี่ มาอ่านหนังสือ1 ชั่วโมง แล้วก็ตีห้าเราก็ ทำกิจกรรมเราเหมือนเดิม เตรียมตัวไปทำงาน หรือว่าจะไป ทำกิจกรรมอะไรของเราที่เราไปปกติ แต่เวลาช่วงจากตีสี่มาถึงตีห้าเนี่ยเป็นช่วงที่เราตื่น ขึ้นมาเพื่อจะมาอ่านหนังสือ ตอนเช้าเนี่ยจะมีสมาธิมากกว่า อยากให้เราแบ่งเวลาอย่างนั้น แล้วก็ถ้าใครพอมีเวลาก็อยากจะให้ เขาแวะเวียนเข้ามาที่เพจของเราก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสอบตลอดเวลา จะทำให้เรามีแรงกระตุ้น แล้วก็อยากอ่านหนังสือ เพราะว่าทุกคนน่ะมีเป้าหมาย ทุกคนมีเป้าหมาย เป้าหมายของทุกคนน่ะต้องทำให้สำเร็จ เราทุกคนเนี่ยพอมีเป้าหมายเราก็อยากให้ทำทุกอย่างให้มันสำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสำเร็จได้น่ะอยู่ที่ตัวเราเองทั้งหมดเลย คนอื่น เป็นแค่ผู้ที่ให้คำแนะนำ ตัวคนที่จะลงมือทำแล้วทำให้ตัวเองสำเร็จน่ะคือตัวเราเอง เราก็มาในส่วนของ ที่เราอ่านกันค้างไว้ก็คือ พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี วันนี้ก็จะคุยกันในหมวดที่ 7 หมวดที่ 7 เขาบอกว่าการอำนวยความสะดวกและการตอบสนองความต้องการของประชาชน ในหมวดนี้เขาจะพูดเรื่องอะไร หมวดนี้เขาบอกว่า ส่วนราชการเนี่ยก็คือเขากำหนดให้ส่วนราชการเนี่ยกำหนดระยะเวลาการแล้วเสร็จของแต่ละงานเนี่ยแล้วก็ประกาศ ให้ประชาชนและข้าราชการทราบโดยทั่วกัน ก็คือต้องมีที่มีบอร์ดมี สถานที่จัดไว้ ติด ประกาศไว้อย่างชัดเจนคือทุกคนสามารถเข้ามาดูแล้วก็ตรวจสอบได้ว่างานชิ้นไหนชิ้นไหนมีระยะเวลาการแล้วเสร็จของงานเนี่ยประมาณเท่าไหร่ เราต้องดำเนินการอย่างไรมันก็จะเป็นชาร์ตเป็นแผนภูมิตรงนี้ แล้วก็ ถ้ามีประชาชนยื่นหนังสือมา ติดต่อสอบถามจากส่วนราชการเนี่ยส่วนราชการเนี่ยที่มีอำนาจในการตอบเนี่ยนะต้องตอบแล้วก็แจ้ง ให้ผู้มาติดต่อทราบภายใน15วันหรือภายในกำหนดระยะเวลาที่เขาบอกว่าหรือภายในกำหนดระยะเวลาบางอย่างงานบางอย่างบางขั้นตอนมันต้องมีการตรวจสอบต้องใช้ระยะเวลาเพราะฉะนั้น ถ้าไม่นอกเหนือจากนั้นก็คือภายใน15วันเนี่ยต้องแจ้งให้ผู้สอบถามทราบ แล้วก็ การปฏิบัติราชการในเรื่องใดๆที่ โดยถือปกติให้ถือว่าเป็นเรื่องที่เปิดเผยก็คือเขาเน้น ให้ ภาครัฐเนี่ยปฏิบัติราชการด้วยความโปร่งใส จะทำอะไรก็ต้องมีขั้นมีตอนแล้วมีการประกาศให้ประชาชนแล้วก็ข้าราชการทราบโดยทั่วกันก็คือทุกอย่างต้องปฏิบัติด้วยความเปิดเผย นอกเสียจากว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นการรักษาความมั่นคงของประเทศ ความมั่นคงของทางเศรษฐกิจแล้วก็รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน แล้วก็คุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลก็คืออันไหนที่เป็นความลับ แล้วถ้าเปิดเผยออกไปแล้วจะมีผลกระทบมากมายหรือว่า ผลกระทบอย่างร้ายแรงเนี่ยก็ให้ปิดเป็นความลับได้แต่ส่วนใหญ่แล้วทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ยเขาเน้น ให้โปร่งใสแล้วก็อำนวยความสะดวกแล้วก็การตอบสนองความต้องการของประชาชนก็คือเน้นไปที่ประชาชนเพราะฉะนั้น พระราชกฤษฎีกาตัวนี้ที่กำหนดออกมาเนี่ยคือเป็นแนวทางให้ข้าราชการเนี่ย และหน่วยงานของราชการเนี่ยปฏิบัติตามเพื่ออำนวยความสะดวกและเพื่อ ประโยชน์ของประชาชน โดยตรงเพราะฉะนั้นการปฏิบัติราชการทุกอย่างทุกวันนี้ต้องมีความโปร่งใสมีขั้นมีตอนแล้วก็มีแผนกำหนด ไว้อย่างชัดเจนเนาะเดี๋ยว พรุ่งนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของหมวดที่7ต่อไป ในพระราชกฤษฎีกาตัวนี้อันนี้คือความสำคัญในหมวดที่7ค่ะ